เอได้ไหม
พอแล้วพีทพอแล้วพีทพี่ว่าพี่ก็เดี๋ยวขึ้นเสียง
ไม่
ได้ได้ค่ะ
ไม่ได้ตุดฮันนี่ไหม
ได้พูดเสียงดัง เอ
ได้ไหมเอ
อ
ไม่
มีโทรศัพท์มาปะ
อืม
ได้ยินไหมอ่ะ
มันไปไม่ได้แล้ว
เช้างานเช้าสงสารเด็ก
งานเช้าเธอชอบเหรอ
ฮะ หลงไปสองรอบนะเธอ
ไปอาโมมาลงมา
ค่ะ
อ่ารอรอรอ ไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์จันค่ะ มีอะไรไหมวันนี้มีความในใจอะไรจะพูดอีกไหมมีไหม มีอะไรที่แบบว่าจะต้องว้าวอีกไหมอาจจะได้เตรียมรับมือพาดหัวข่าว ฮะ
พูดมาเลย
เธอเกินเกินมาก่อน
เริ่ม
คะเอาเรื่องอะไรอ่ะ
ขออนุญาตอัปเดตแล้วกัน
ไม่งั้นเอาเรื่องล่าสุดที่เธอไลฟ์กับแอนนาแล้วกัน
เออ
อ๋อ
ที่มันมีประเด็นอ่ะ
คือจริงๆอะค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงรอรอจานรอจานแป๊บนึง
เอาอย่าง พูดแล้วนะ
เออเริ่มอยากพูดแล้วนะ
พูดแล้วไงในหิวไง
<laughs> พูดแล้วนะ เดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟัง
อ่า
หลังไมค์หรือว่ายังไง หลังไมค์หรือว่าในไมค์ได้เลย
กูว่าต้องในใหม่แล้วล่ะ
ในไมค์แหละ
เรื่องเล่าจากอมีนาพาดหัว
ได้แม่อ่ะพร้อมสามสองหนึ่งอ่ะล่าสุดเลยประเด็นที่ไลฟ์กับแอนนาแล้วมีประเด็นคนพูดถึงกัน
คือจริงๆอะค่ะ อันนี้โมต้องขอชี้แจงก่อนว่าวันนั้นเป็นวันที่มีการตกลงกับแม่แอนนาฮิปโปพุดเดิ้ลไว้ว่าเราจะไลฟ์สดขายของกัน แล้วก็ให้อมีนาไปช่วยซึ่ง
อืม
ปกติอะโมก็ไปบ้านแม่นะค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วเพราะว่า ด้วยเรื่องขายของ
อืม
ทำอะไรต่างๆเราก็จะไปรวมตัวกันที่นั่น
อืม
รถของพี่โมรถกู้ภัยอะไรก็ไปรวมตัวอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะคะ
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยวันนั้น เอ่อพอดีว่า แม่นะเขาอยากจะไลฟ์พูดคุยต่อเราเราก็ไม่ได้ติดอะไรก็ก็นั่งพูดคุย
อืม
ประเด็นเนี่ยโมเชื่อว่ามันมันอยู่ที่ ที่ภาพภาพร่างของของพี่อะเนาะ
อืม
อันนี้โมบอกก่อนว่าจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงแล้วนะตั้งแต่คราวที่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโมรู้สึกว่าพอเราพูดก็บอกว่าเราหิวแสง
อืม อืม
พอเราไม่พูดก็บอกว่าเราไม่ทำอะไรเลยเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะเอาใจใครตรงไหนได้บ้าง
อืม อืม
ที่มันจะอยู่ตรงกลางให้ได้มากที่สุด
อืม
ทีนี้เนี่ย ถ้าจะให้โมออกมาพูดทั้งหมดอะ อันนี้คิดแบบในขั้นพื้นฐานเลยนะคะ ถ้าโมออกมาพูดทั้งหมด แน่นอนแหละอีกฝั่งหนึ่งเขาจะต้องรู้ว่าเราทำอะไรบ้างการเตรียมตัวก็จะต้องเกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้น เราก็แพ้ไปเลยโดยที่เราทำด้วยเราเหนื่อยด้วยเราพยายามด้วย แล้ว ออกมาพูดทั้งหมดด้วยก็ถือว่า บอกข้อมูลเขา
อืม
ไปในทางอ้อมจริงไหมคะ ส่วนเรื่องเอ่อ ที่บอกว่าโมกับฮิปโปทำไมถึงพูดว่าในคุยแซบโชว์ที่บอกว่า บอกว่าจำหน้าพี่ไม่ได้แต่งหน้าพี่ไม่ได้ใช่ค่ะ อันนี้โมก็ไม่ได้โกหกเพราะวันแรกที่เจอเจอพี่ เราก็มีการไปที่โรงพยาบาลตำรวจไปที่นิติเวชไปรอที่จะเจอ
อืม
ขออนุญาตคุณแม่ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ เราขอเข้าไปเจอ ไอตอนที่เราไปเจอเราก็บอกเหมือนในรายการคุยแซบโชว์เพราะเราเห็นอย่างนั้นจริงๆและเรายังไม่ได้รู้รายละเอียดมากไปกว่านี้
อืม
วันหนึ่งเราได้คุยกับทางผู้ใหญ่ ซึ่งโมโมขอโทษจริงๆที่โมไม่สามารถบอกได้ว่าโมคุยกับใคร ทางผู้ใหญ่ที่ ที่สามารถเชื่อถือได้และมีหลักฐานข้อเท็จข้อเท็จจริงมากพอที่เราจะอ่าโอเคเราเชื่อ ก็ได้มีการเปิดรูปให้ดูในการ ในการเอ่อตั้งแต่เจอครั้งแรก
อืม
โมไม่ได้บอกว่า ภาพครั้งแรก เอ่อ พี่แบบ โมจะบอกว่าภาพที่เจอไม่ใช่ว่าไม่บวมไม่อืดไม่อะไร แต่อันนั้นอะให้แม่แอนนาเขาอันนี้เองเนอะแต่โมโมบอกเลยว่าทุกคนก็มองว่าเขาก็หลับขึ้นมาแต่ ทาง ทาง คุณหมอที่จะมาชันสูตรในเบื้องต้นเขาก็ต้องเบิ่งตาดูว่ามีรอยแตกของเส้นเลือดในตาไหมหรือว่า ดูในกระพุ้งแก้มว่ามีรอยช้ำจากการชกต่อยไหมอะไรไหมเขาต้องตรวจภายในช่องปากซึ่ง คนที่เสียชีวิตแล้วอะค่ะ เขาไม่สามารถอ้าแล้วกลับมาเหมือนเดิมได้
อืม
ลืมลืมตาแล้วกลับมาหลับได้
อืม
อันนี้โมพูดถูกไหมคะเพราะฉะนั้น ภาพ ที่ทุกคนเห็นก็เลยเป็นแบบนั้นแต่ภาพแรกๆจริงๆที่อยู่ในมือผู้ใหญ่จริงๆก่อนหน้านี้ที่ทุกคนจะเห็นจริงๆมันเป็นอีกแบบหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ อืม
โมไม่อยากให้ทุกคนคิดมากว่าเรามานั่งโกหกเรามานั่งบิดเบือนคำพูดมันมันไม่ใช่ ที่หนูยอมพูดเพราะว่าหนูรู้สึกว่า หนูทำของหนูมาตั้งนานโดยที่หนูไม่บอกใคร
อืม
เออแต่พอวันนี้พอเราพยายามอธิบายถึงถึงหลักฐานที่เราเห็น
อืม
ท้อนะ
อืมโมอย่างทุกวันนี้เอง คดีตำรวจก็แถลงไปแล้ว วันเนี้ยโมยังติดใจในประเด็นอะไรอยู่คะที่โมบอกว่าโมยังอยากสู้ต่อ ยังไม่อยากให้มันจบ
โมบอกแล้วว่าทุกอย่างอะไปเจอที่ชั้นอัยการเพราะสิ่งที่โมทำอะ โมไม่ขอเกี่ยวพันอะไรกับตำรวจเลย
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจโมเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาสรุปมาไม่ว่าจะหลักฐานอะไรก็แล้วแต่ให้เขาทำหน้าที่ของเขาให้จบ
อืม
ก็แค่นั้น อันนี้คือทางกฎหมาย ซึ่ง โมไม่อยากให้ใครคิดเกินจริงหรือใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ พอรอบพอพอรอบสองนั่นก็คืออยู่ฝั่งอัยการ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่อัยการทำก็คือถูกแล้ว เรียกหลักฐานเพิ่มเอกสารทั้งหมด ถูกแล้วค่ะ
ครับพี่โมอย่างวันเนี้ยมันมีประเด็นที่เกี่ยวกับยาเสียสาวในคนบนเรือคือตรวจพบเจอสารเนี่ยฮะพี่โมมีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไง
อืม
โมสืบเรื่องนี้มาตลอด โมดูเรื่องนี้มาตลอด โมจะบอกว่า โมทำเงียบๆของโมโดยที่โมแบบไม่ได้หยุดพักเลยอะ
อืม
ใครใครคนที่รู้จะมีแค่ รู้มากสุดคือฮิปโป เพราะโมมีอะไรโมโทรหาฮิปโปตลอด เฮ้ยเจออันนี้ เอ้ยรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร มันมีอีกหลายอย่างที่ก็ไม่ได้เป็นข่าว อืม เพราะว่า โมเชื่อว่าเอางี้ดีกว่า เดี๋ยววันหนึ่งทุกคนก็ก็น่าจะรู้เองว่า ว่าเป็นยังไง ทุกวันนี้ที่เป็นข่าวอยู่อ่ะ หนูก็ยอมรับว่าหนูทราบเรื่องก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
แต่หนูแค่ไม่พูด
อืม
ที่ไม่พูดไม่ได้อยากว่าไม่ช่วย แต่เราพยายามจะทำให้ชนะให้ได้ไง ยิ่งออกมาพูดมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งมีแผลมากเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้น หนูว่าหนู หนูก็ไม่ได้ทำผิดอะไร แล้วหนูเข้าใจคนในโซเชียลดี
อืม
ทุกวันนี้หนูยอมโดนด่ายอมโดนว่า แต่ว่า หนูก็ไม่ได้บอกว่าหนูจะหยุดหรือว่าอะไร หนูทำของหนูเงียบๆได้ เพียงแค่ว่า คนในโซเชียลอย่าอย่ามาบังคับให้หนูพูดอะไรเยอะกว่านี้ เพราะว่ามันมีผลจริงๆ
อืม
แล้วหนูเกรงใจ ผู้ใหญ่เขามาก
อืม
ในในการพูดต่างๆ เพราะทุกอย่างมันต้องไปอยู่ในชั้นอัยการจริงๆค่ะพี่
อืม โมอย่างความมั่นใจในวันนี้ที่โมจะสู้สู้เพื่อพี่ที่เราบอกเนี่ย เรามันยังมีความมั่นใจขนาดไหนในหลักฐานที่เราบอกว่ามันจะสามารถ รัดกุมหรือว่าแบบเป็นหลักฐานที่แบบประจักษ์ต่อสายตาทุกคนว่าอันเนี้ยแหละฉันเอาผิดได้อะไรเงี้ย ความมั่นใจของเราอะลูก
ตอนนี้นะคะ สิ่งสิ่งที่โมทำอยู่โมโมรออะไรบางอย่างกำลังเดินทางมาอยู่นิดนึง
อืม
แล้วเดี๋ยวโมจะ เดี๋ยวเดี๋ยวโมจะทำอะไรบางอย่างเพิ่ม แล้วก็ ทีนี้เนี่ยโมจะส่งให้ทางผู้ใหญ่หมดละ
อืม
มันเหลืออีกแค่อย่างสุดท้ายที่ที่เราจะทำ ที่เหลือเรารู้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็น สารเสพติดก็ดี อะไรที่เขาอยู่ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อันนั้นก็ให้ผู้ใหญ่เป็นคนจัดการ เพราะหนูก็ยอมรับว่าหนูอะเข้าไปยุ่งไม่ได้
อืม
หนูก็ยังพูดกันอยู่ว่าหนูก็ไม่ได้โกรธ แล้วก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งในหน้าที่ของใครจนถึงทุกวันนี้ หนูทำหนูก็ทำของหนูเงียบๆ หนูทำหนูก็เอาส่งขึ้นให้ผู้ใหญ่ หลังจากนั้นผู้ใหญ่ไปทำกันเอง โดยที่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้ว
อืม
และหนูก็ไม่เคยไปเบียดเบียนคนอีกฝั่งหนึ่งหรือไม่เคยไปนั่งด่าเขา ไม่เคยไปนั่งว่าเขาว่าเขาผิดถ้าเขาจะผิดให้เขาผิดด้วยหลักฐาน
อืม
และทุกๆอย่างที่มันมัดตัวเขาเอง
อืม
โมถึงพูดเสมอว่าเชื่อมั่นในกฎของความยุติธรรมและกฎแห่งกรรมให้มันบวกกันแล้วก็ลงโทษพวกเขาเองดีกว่า
อืม
เราไม่ต้องไปนั่งด่านั่งว่าเขาให้มันให้มันแบบ ให้มันไม่ได้อะไรขึ้นมาค่ะ
อืม
ว่าไปด่าไปเขาก็ไม่รู้สึกอะไร
อันนี้ก็อันนี้ก็คือสาเหตุที่เราไม่พูดตั้งแต่แรก
แล้วหนู
ใช่ค่ะโมโมจะพูดแค่ว่าใจเย็นๆนะไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรแต่ว่า เราพูดมากเท่าไหร่มีดจะกลับมาแทงเรามากขึ้นเป็นสองเท่า
อืม
ตรงไหนที่มันทำให้รู้สึกว่าเวลาเราพูดเยอะเราถึงต้องโดนผลลัพธ์กลับมาเป็นด้านลบ
มันจะเหมือนเราทำการบ้าน
อืม
สมมุติ พี่กับหนูทะเลาะกัน พี่ออกมาพูดแถลงแถลงแถลง หนูทำการบ้านได้แล้วนะว่าหนูจะพูดอะไรต่อบ้าง
อืม
หรือหนูจะไป พูดอะไรต่อหน้าอัยการได้บ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นหนูถึงไม่ออกมาพูดเหมือนคนอื่นๆเขา
อืม
และหนูก็ไม่ได้บอกว่าคนอื่นๆเขาพูดผิดหรือพูดถูก
อืม
แต่ก็เป็นหน้าที่ของแต่ละคนไป ทุกคนก็มีหลักฐานในมือ ทุกคนก็ มีข้อเท็จจริงที่สามารถออกมาชี้แจงได้ แต่ถ้าเป็นฝั่งหนู หนูรู้สึกว่ายิ่งออกมาพูดมันยิ่งฆ่าตัวตาย
อืม
ไม่รู้จะพูดทำไม
อืม
เราไปพูดในสิ่งในชั้นที่เราควรจะพูดดีกว่า
อืม
ในคนบุคคลที่ ที่เราควรจะจะบอกทุกอย่างได้
โมแล้วอย่างนั้นวันเนี้ยทุกวันทุกวันนี้เองอย่างตัวของเราออกมาสู้เพื่อพี่แต่ว่ากรรมสิทธิ์ทุกอย่างมันอยู่ที่คุณแม่แล้วคุณแม่เขาพอแล้วเขาแบบ
ณตอนนี้โมยังโดนข่ม
เอาตามตำรวจแล้วอย่างเงี้ยแล้วถ้าหลักฐานเรามันมาแล้วสุดท้ายเราคิดว่ามันจะสามารถช่วยพี่เราได้จริงเหรอลูก
ช่วยได้ช่วยไม่ได้อันนี้อยู่ที่อัยการแล้วค่ะ หนูถือว่าหนูว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
อืม
หนู เต็มที่แล้วจริงๆพี่เต็มที่แล้ว
มีโอกาสได้คุยกับแม่ไหมได้คุยกับแม่บ้างหรือเปล่าว่าแบบว่าตอนนี้หนูทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คนคุยกับแม่คือแม่แอนนาค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ณตอนนี้โมยังโดนข่มขู่เกี่ยวกับเรื่องที่เขาไปยุ่งใน
พี่โมบอกเลยว่าโมไม่เคยโดนขู่ โมไม่เคยโดนยัดเงิน โมไม่เคยโดนอำนาจมืด
อืม อืม
มันมีหลายๆกระแสข่าวว่าเราโดนโทรขู่แบบว่าโทรแบบไม่ให้ยุ่งตัวเราไม่โดนใช่ไหมคะแล้วกลุ่มเพื่อนเราเหรอคะอย่างพี่แอนนาที่โทร
แล้วโมไม่กลัวด้วย ไม่มีค่ะโม ไม่เคยมี เพราะอย่างที่บอกอะโมไม่เคย โมไม่เคยไปก้าวล่วงใครเขาอะเขาจะมาขู่โมก็ใช่เรื่อง เราทำของเราเราไม่ได้ไปแบบ อะไรใคร อืม
อย่างหลังจากวันเนี้ยโมเอาจริงอย่างฝั่งของเราเองทั้งโมทั้งแอนนาทั้งฮิปโปอะไรเงี้ยจะ เงียบไปเลยไหมคะแล้วค่อยรอแบบเปิดทีเดียวไหมหรือว่าเราอยากจะแบบพูดเรื่อยๆอืม
หรือว่าเราเรื่องถึง เรื่องเข้าชั้นอัยการก่อนเราถึงจะเริ่มพูดหรือว่า
อืม
หนูว่าหนูว่าพอหนูส่งหลักฐานทุกอย่างเสร็จอะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลย เพราะว่าหนูรู้สึกว่าถ้าเกิดสิ่งที่หนูทำมาทั้งหมด
อืม
แล้วหนูมาแล้วหนูมาพูดก่อนน่ะ เท่ากับศูนย์เลยนะ สิ่งที่หนูแบบพยายามมาทั้งหมด
อืม
เพื่อเพื่อพี่หนูคนหนึ่งอะ
อืม
ไอ้ที่หนูเงียบเนี่ย หนูพยายามที่จะทำตรงนี้ให้มันเต็มที่ concentrate อยู่กับตรงนี้ หนูไม่เคยเสพข่าว หนูไม่เคยรู้อะไรเลยว่าใครออกมาพูดอะไรบ้าง
อืม
หนูแค่คิดว่านี่สิ่งที่เราทำผู้ใหญ่บอกมาแบบนี้ เราได้รับคำปรึกษาที่ดี เราก็ทำตามที่เขาบอก และเอกสารข้อเท็จจริงทุกอย่าง
อืม
ค่ะ
เพราะในส่วนหนึ่งคือโมก็ใช้เงินตัวเองในการดำเนินการทุกอย่าง
ใช่ หนูไม่เคยขอเงินใครหรือไม่เคยขอทุน ไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใคร
อืม
วันที่ยี่สิบสี่นี้วันฌาปนกิจ
ค่ะ
เออแต่ว่าคดียังตีกลับไปอยู่เลยคิดว่าอยากจะถ้าเป็นไปได้อยากให้เลื่อนไปก่อนไหมคะ
ไม่ค่ะ คือ
ถ้ามันมีถ้ามันมีแบบว่าคู่กรณีเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยครับ แล้วเขาติดต่อมาหาโมอีก โมยินดีจะคุยกับเขาไหมครับ
โทรมาก็คุยค่ะ แต่ว่าเอ่อในเรื่องของงานวันที่ยี่สิบสี่อะนะคะ ก็หนูว่าเรามาร่วมกันส่งพี่ไปในที่ที่ไปอยู่ข้างบนบนฟ้าของเขาดีกว่าค่ะ ต่อให้จะอาญาศพไว้โมว่ามันมันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะหนึ่ง การเวลาผ่านมาค่อนข้างนานนะนะคะ
อืม
โมว่าจะพิสูจน์รอบสามมันก็ค่อนข้างยาก สองรอบที่ผ่านมา ไม่ว่าจะจะจ้างจากทางทีมแพทย์ก็ดี เอกสารยืนยันก็ดีโมว่าน่าจะเพียงพอแล้วในในความรู้สึกของหนูและ และจากการสอบถามผู้ใหญ่มานะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ
อืม
หนูว่าไปส่งพี่ดีกว่า
เราเราเราจัดการอะไรยังไงกันบ้างครับมีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
งานนี้หนูไปส่งพี่อย่างเดียวค่ะ หนูไม่ได้จัดการอะไรใดๆทั้งสิ้น
คุณแม่เป็นคนจัดการหมด
ก็จะเป็นทางทางคริสตจักรแล้วก็ทางแม่เอสุภชัยค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นคนจัดการทั้งหมดในงานของวันนั้นนะคะ แล้วก็มีแม่ออส
อืม
แบบนี้ค่ะ เป็นคนจัดการให้พี่ค่ะ หนูก็เป็นผู้ห้อยตามแม่ๆไปค่ะวันนั้นเพราะว่าก็อยากจะไปส่งส่งพี่จริงๆค่ะ
อืม ในส่วนตัวของโมเองตัวเราที่โดนกระแสมาทั้งหมดเลยตั้งแต่เรื่องเริ่มต้นจนถึงวันเนี้ยตัวเราต้องพูดตามตรงว่าตัวโมเองก็คือได้รับผลกระทบเต็มๆแล้วแหละเพราะเราเป็นคนเปิดหน้าออกมาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้มาก็คือเราก็คือออกงานออกอะไรอย่างเงี้ยเราก็โดนด่าอีกในความรู้สึกเราเรารู้สึกไงที่แบบว่าวันเนี้ยคนมองว่าเหมือนเราต้องการที่จะมาแทนที่เขา
พี่รู้ไหมว่าหนูไม่ไปงานเยอะมากเลยอะเพราะว่าหนูท้อแล้วหนูรู้สึกว่าฉันต้องทำยังไงหรอ
อืม
<laughs> อย่างเงี้ยแต่แต่หนูรู้สึกว่า ในเรื่องของพี่หนูก็เต็มที่เท่าที่ความสามารถหนูจะมีทั้งหมดทั้งชีวิตหนูแล้ว
อืม อืม
ข้อสองคือ หนูเคยบอกแล้วว่าหนูไม่เคยต้องการ แสงยอด follow
อืม
หรืออะไรต่างๆ คนที่ติดตามหนูขอบคุณมากๆ คนที่ไม่อยากจะติดตามแล้วหนูเข้าใจ
อืม
ไม่เป็นไรเลย หนูเข้าใจทุกคนดี เข้าใจในเหตุผลของแต่ละคน หนูเข้าใจว่าพอพูดแล้วทุกคนรู้สึกว่ามันไม่อิ่มอ่ะ
อืม
มันไม่พอใจอยากจะได้มากกว่านี้แล้วโกรธหนู หนูก็เข้าใจไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเข้าใจในเหตุผลของเรา ก็ใจเย็นๆนิดนึง ขอขอให้รอก่อน เรื่องนี้หนูว่ามันให้เวลากันหน่อย
อืม
<laughs> นิดนึง เพราะหนูก็เต็มที่แล้วจริงๆ
เสียใจไหมที่ว่ายังคนว่าเราแบบว่าเหมือนเราอยากจะมาแทนแทนที่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีแบบนี้ด้วยเหรอ หนูไม่ค่อยรู้ <laughs> อ่ามันไม่มีใครแทนที่ใครได้นะพี่ พี่โมก็ยังเป็นพี่โม หนูก็ยังเป็นหนู อะไรที่หนูทำแทนพี่ได้และหนูพอจะทำได้ อาทิเช่น เอ็ม วี ที่หนูเล่นไป
อืม
หนูเล่นได้แล้วหนูไม่เรียกค่าตัวด้วย
อืม
ข้อสอง รายการคิมกินรอบวง ไปร้องเพลงแทนพี่ หนูก็ไม่เคยคุยเรื่องเงิน
อืม
ละคร มีข่าวมาว่าอยากให้หนูไปเล่นแทนพี่ หนูก็ไม่เล่น เพราะหนูรู้สึกว่า ณ ตรงนั้นยกหน้าที่ให้คนอื่นดีกว่า เราทำหน้าที่แทนเขาไม่ได้ทั้งหมด แล้วมัน แล้วมัน มันไม่มีการแทนที่กันได้อยู่แล้วอะค่ะ
อืมโอเคเนาะโอเคขอบคุณ
พี่โมครับสุดสุดสุดท้ายแล้ว
โม สุดท้ายแล้วโมยังเชื่อไหมว่าพี่เราเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุหรือว่าถูกทำให้เป็นอุบัติเหตุ
โหคำถามนี้เลยอะ
เออตามความรู้สึกของเราที่เรามีหลักฐานในมือตามที่สามเดือนที่ตลอดมาเนี่ย
หนูก็ไปทดลองอะเนาะ
ที่เอาหุ่นลง
ก็ที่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 ลงภาพไปอะเหรอเหรอคะ ก็ที่แม่ลงภาพไปก็ก็วาดกันเองจริงๆค่ะ ตามที่เขาบอก ตามที่แม่บอกเลยวาดกันเองจริงๆ แล้วก็ทดลองกันเอง ไปลองโดยโดยที่เราก็ไม่ได้เอาเรือลงแม่น้ำหรืออะไรนะ เราก็ไปลองในพื้นโทษไอ้ขั้นพื้นฐานเบื้องต้นกันก่อนว่าอ่ะมันพอจะเป็นแบบนี้นะ มันพอจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ ตามเอกสารที่ผู้ใหญ่ให้เรามาเท่านั้นเอง
อืม
สรุปมันคือ
ค่ะก็ คือถ้าพูดไปมันก็เป็นเป็นผลต่อข้างในอ่ะคุณพี่
อืม
เพราะฉะนั้นแบบหนูว่า
อ่าเข้าใจ
หนูเลี่ยงการมีคดีติดตัวดีกว่า
แสดงว่าณวันนี้เอกสารที่เราทำมาสามารถยื่นให้อัยการได้ถ้าคดีส่งถึงอัยการแล้ว
ก็ค่ะ หนูก็พยายามถาม
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ อยู่เหมือนกันค่ะ จริงๆอ่ะ จริงๆหนูก็ หนูพยายามโทรหาพี่เขาอยู่ว่าสามารถบอกได้ไหมว่าคุยกับพี่เขาแต่ก็ยังไม่รับสาย เดี๋ยวเดี๋ยวหนู
อืม
เดี๋ยวหนูค่อย
คืบหน้าค่อยบอกอ่า
ค่อยอัปเดต
อืม
ให้ให้ถ้าเกิด
ความคืบหน้า
หนูใช่ค่ะ เพราะว่า ก็ยอมรับว่าก็มี ก็ก็มีสายโทรมาบ้างที่เป็นผู้ใหญ่อะค่ะ แต่ก็ก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้จะพูดชื่อไป ไปรบกวนอะไรเขาอะไร
ตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ที่เราเสียไปเราอึดอัดหรือว่า นอยไหมหรือว่ายังไงบ้างเพราะว่ามันบวกก็มีแต่ลบก็มาก
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเข้าใจและยอมรับความจริงได้ หนูหนูมีความเข้าใจมากพอสำหรับชาวโซเชียลค่ะ ไม่เป็นไร
โอเคขอบคุณค่ะโม
ขอบคุณค่ะ
insert ลูก insert โม insert
ยังไม่ขายจำเป็นซิลูก ทำอะไรอย่างครับครับ